โอเคนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง Ro ฮาร์ทนะครับ ตอนนี้ก็จะ cast เกม Garena Free Fire นะครับ เราก็จะมาเล่นแบบปืนพกทั้งเกมนะครับไม่ใช่ ปืนพกทั้งเกมทำไปแล้ว ลูกซองทั้งเกม ตอนที่ไม่ได้ใช้ซองก็ใช้หมัดแทนนะครับ โดดไป โดด โอ้ไม่ไหวไม่ไหวตอนนี้หลบก่อน โอ้กดไม่ทัน โอ้ร้อน เอาเพื่อน รีบยิงดิ เออ ชนะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิป งั้นวันนี้จะลงคลิป2คลิปนะครับ Free Fire กับ Roblox โอเคนะ ได้2พวงมาละ มา ยิงไส้แตกเลยเว้ย โอ้กดวิ่งไม่ติด เอ้า บั๊ก เอ้า อะไรเนี่ย เอ้า เกิน เอ้า อะไรวะเนี่ย โอ้ เพื่อนแตก2ทางนี้ เอ้า กดพลาดอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย วันนี้โทรศัพท์เป็นอะไร ชึบ อุ้ยอุ้ยเพื่อนระวัง โอ้ ไม่ดูด้านหลังเลย อ๋อกะจะดัก2ทาง แต่ไม่ทัน ซองพวงอีกอัน แล้วก็หมวก พอ เมื่อไหร่จะเริ่มวะ เออ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ go ไปไปไปนะ พวกแกอยู่ไหนฮึบอยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะ Do you know it?
อยู่ไหนวะ อยู่ประมาณ บนบ้านเปล่า บ้านอะ น่าจะใช่หรือมันก็บนบ้านอะ ลองขึ้นไปก่อน โอ้โหเหลือตัวเดียวฝั่งนั้น ลองขึ้นไปชาร์จดูก่อน บนนี้ไม่มีงั้นก็ บนหลังคาเหรอ ไม่ใช่มั้ง นั่นไงว่าแล้วไม่ใช่ เพื่อน ถ้าเพื่อนไม่ไหวนี่บอกเลยว่าเกิน ตัวเดียวเนี่ย ยิงมัน เมื่อกี้ใครยิงวะ มันไม่ได้ยิงเลยนะเมื่อกี้ เพื่อนยิงเราก็ไม่น่าเป็นไปได้ เกาะ3ที่อัพเกาะไอวอล1ลูก2ลูกพอ แค่นี้แหละ เฮ้ เพื่อนแต่ละคนนี่ก็ใส่ชุดเท่อยู่นะ แต่เรานี่ดิ โอ้โหชุดโคตรเก่า ไม่ค่อยเท่ ชุดเก่าซามูไรโก ซีซั่นแรกเลย ย้อนยุค หลายปีเลยเชี่ย ประมาณปีที่แล้ว เฮ้ย มันอยู่ในนี้แหละ ว่านะ เอ้ามันอยู่ทางเพื่อนนะ สงสัยมันไม่ได้อยู่ทางเพื่อนอย่างเดียวหรอก เตรียมไอวอลไปด้วย ก็เจออันตราย จึ๊บจึ๊บไม่มี มันอยู่ไหนกันหมดวะ เพื่อนยิงอะไรอ๋อ หายไปไหนหมด ไม่ งั้นก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย หรือว่าเอาไงดีวะ อีกตาไหม อีกตาก็ได้ หยอกหยอก เดี๋ยวยังไงก็มีคลิปเราบอกอยู่แล้ว แค่นี้นะครับบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย